สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสีบานครับพี่น้องที่ฟังเสียงสีบานนะครับวันนี้เป็นตอนที่2ของ Synergy หรือการร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกันนะครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยรากศัพท์ภาษากรีกครับของคำว่า Synergy Synergy มาจากรากศัพท์ภาษากรีกก็คือ sun ergos sun ergos sun แปลว่า sin sin แปลว่า same ครับ syn sin นะครับแปลว่า same same แปลว่าอะไรครับแปลว่าเหมือนกันด้วยกันร่วมกันครับ ergon ergonomics นะครับ ergon ergon ก็แปลว่างานครับหรือการกระทำเมื่อรวมกัน sun ergon กลายเป็นคำว่า synergy ครับมีความหมายว่าเป็นการทำงานร่วมกันการทำงานเป็นทีมการที่มีการ ช่วยกัน ให้งานสำเร็จฉะนั้นมันเป็นที่มาของ1บวก1มากกว่า2แล้วถ้า1บวก1บวก1ก็ต้องมากกว่า3ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือคำว่า synergy ความหมายก็คือการทำงานร่วมกันของ2คนขึ้นไปครับหรือมากกว่า2เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่ายิ่งใหญ่กว่าการทำงานแยกกันพี่น้องครับการทำงานร่วมกันการร่วมกันทำงานจะส่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ยิ่งใหญ่กว่าแค่การรวมตัวเลขธรรมดานะครับเพราะว่าการมีปฏิสัมพันธ์ สร้างประสิทธิภาพครับเพิ่มประสิทธิผลครับ คำนี้นะครับใช้ในทางชีววิทยาก็ได้ ใช้ในทางบริหารธุรกิจก็ได้ ใช้ในการจัดการองค์กรก็ได้ ใช้ในวิทยาศาสตร์ก็ได้ เพื่ออธิบายถึงความสำเร็จครับ เพื่ออธิบายถึงผลลัพธ์เพื่ออธิบายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกัน มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลเกิดขึ้นแน่นอน ผมอยากยกตัวอย่างครับในเชิงชีววิทยา ในธรรมชาติสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเราเห็น synergy ปรากฏขึ้น เราเห็น synergy ที่การที่สิ่งมีชีวิต2ชนิด หรือมากกว่านั้นทำงานร่วมกันครับ พี่น้องครับตั้งแต่พระเจ้าสร้างอาดัม พระเจ้าบอกว่าไม่ควรที่มนุษย์ ผู้ชายคนนี้จะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ ที่สมกับเขาขึ้น แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าก็มอบหมายงานที่ยิ่งใหญ่ครับเขาทั้งสองคนได้รับมอบงานก็คือให้ปกครองดูแลสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระเจ้า สร้างขึ้นมา พี่น้องครับ ทุกวันนี้เราพิชิตอวกาศใช่ไหมครับ แต่อวกาศที่เราพิชิตนั้นก็น้อยนิดเหลือเกิน ผมยังเชื่อว่าในสมัยอาดัมเอวาผมคาดคะเนเอานะครับ ผมว่าก่อนที่เขาจะทำบาป อาดัมเอวานี่สื่อสาร กับสัตว์ทุกชนิดได้นะครับ เพราะว่าพระเจ้าให้เขาครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้า ฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด นี่แหละครับ ทำไมงูจึงพูดกับเอวาได้ทำไมพระเจ้าให้สัตว์ มาหาอาดัมแล้วให้อาดัมตั้งชื่อมันได้เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ที่การสื่อสารระหว่าง สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างในโลกนี้ รวมทั้งนกในอากาศ กับมนุษย์ คู่แรกก่อนทำบาป พี่น้องว่าน่าจะได้ไหมครับ ฉันใดฉันนั้นเมื่อเรากลับมาดูถึง คำว่า Synergy ก็คือการร่วมแรงร่วมใจกันในเชิงของชีววิทยานะครับ เราเห็นว่าแบคทีเรียในลำไส้ของมนุษย์นี่นะครับ มีหลายพันใช่ไหมครับ และแต่ละพันเนี่ย ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์เนี่ยมันจะร่วมแรงร่วมใจกันอยู่กันแบบ symbiosis symbiosis ก็คือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแบคทีเรียในลำไส้ของมนุษย์ที่จะช่วยย่อยอาหารครับ ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับในวิชาพืชเนี่ยนะครับ เราเห็นว่ารากพืช กับเชื้อราตัวหนึ่ง ทำงานร่วมกันเพื่อดูดซับแร่ธาตุและน้ำให้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น นี่แหละครับคือ ในธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นสามารถเสริมแรง ร่วมใจกันได้ พี่น้องลองจินตนาการนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถพูดกับวัวกับควายได้นะครับ แน่นอนมันจะเกิดผลดีมากกว่านี้นะครับ ทุกวันนี้เราต้องสนตะพายมันนะครับ วัวกับควายจึงทำตามคำสั่งทำตามการชักจูงการชี้นำ ด้วยเชือกเส้นเดียวที่ผูก ที่รูจมูกของมันคล้องอยู่ตรงนั้นแหละครับ เราจะลากไปไหน มันก็จะตามไปเพราะมันเจ็บ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหากเรา สามารถพูด กับ นก กับสิ่งต่าง สิ่งต่างก็จะมาช่วยเรา อย่างได้อย่างดีนะครับ เราพยายามฮะ ที่จะสร้างสรรค์การสื่อสารระหว่างมนุษย์กับช้าง แน่นอนครับเราก็สื่อสารได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง และถ้ามันสามารถสื่อสารกับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเราก็ พี่น้องลองคิดนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ดีจริงๆฉะนั้น การที่เราต้องพัฒนาการสื่อสาร ใน การรับใช้ของเรา ในองค์กรของเรา หรือแม้กระทั่งในธุรกิจ ในองค์กร Synergy ก็หมายถึงการที่ทีมงานหรือทุกคนในแผนก ในองค์กรของเราในคริสตจักรทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดผลดีกว่าการทำงานแบบแยกส่วน ฉะนั้น พี่น้องเราเห็นนะครับ ในธุรกิจนั้นก็มีการควบรวมใช่ไหมครับ ควบรวมกิจการของ2บริษัท ทุกวันนี้พี่น้องเห็นไหมครับบริษัท รถยนต์ Honda จะควบรวมกับบริษัทนิสสันนะครับ เพื่อที่จะ ต่อสู้ กับรถ EV รถไฟฟ้า ฉะนั้นตรงนี้ครับเราจะเห็นนะครับ การร่วมแรงร่วมใจ Synergy ระหว่างทีมที่มีความเชี่ยวชาญ ในธุรกิจเดียวกันแต่มีความหลากหลายและแตกต่าง ก็จะเสริมแรงกัน ทีมงานการตลาดและทีมงานวิจัย ก็สามารถที่จะ ร่วมทีมกันได้เพื่อร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ และผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ก็จะมีประโยชน์ ต่อธุรกิจ ต่อองค์กรนั้นๆในเชิงวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมนะครับเราเห็นระบบ หรือองค์ประกอบในเครื่องจักรหรือระบบต่างๆในทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเช่นหุ่นยนต์ ที่แต่ละชิ้นส่วนนั้นทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการเคลื่อนไหวที่แม่นยำระบบพลังงานแบบผสม ที่เกิดการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับแบตเตอรี่ นี่นะครับคือการ ทำงานร่วมกัน ในเชิงจิตวิทยาและสังคมศาสตร์นะครับ เราก็จะเห็นเหมือนกันว่า กลุ่มคนต่างๆนะครับ ที่ร่วมแรงร่วมใจมีสามัคคีธรรม เมื่อ แต่ละคนเอาทักษะ เอามุมมองที่แตกต่างกัน ใช้ความแตกต่างเสริมแรงกัน แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้ พี่น้องครับเราเห็นนะครับ Synergy สำคัญ ทีนี้เรามาดูในคริสตจักรครับการเกิด Synergy นั้น ต้องเริ่มต้นจากการที่เราแต่ละคนต้องยอมกับพระเจ้านะครับ เราต้องเริ่มต้นด้วยการยอมให้พระเจ้าทรงนำเราต้องเริ่มต้นด้วยการยอมจำนนกับพระเจ้า แล้วต่อด้วยความรักและให้อภัยกันครับ การทำงานร่วมกันนั้นจะต้องมีพื้นฐานจากความรัก และจากการให้อภัยซึ่งกันและกันครับ และรวมถึงการมีเป้าหมายเดียวกันด้วย ผู้เชื่อจะต้องมีเป้าหมายเดียวกันคือการถวายเกียรติ ทำดีที่สุด เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ และ Synergy ก็จะเกิดขึ้น เมื่อแต่ละฝ่ายนั้นมุ่งเน้น เห็นประโยชน์ของส่วนรวม เห็นประโยชน์ของคริสตจักร เห็นประโยชน์ในแง่ของการเสริมสร้างซึ่งกันและกัน เห็นประโยชน์ในแง่ของการถวายเกียรติพระเจ้า สูงสุดด้วยกัน กันและกันครับ ขอพระเจ้า ช่วยเราครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอสิ่งที่พระองค์ได้ทรง เป็นพระประสงค์ของพระองค์นั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพงหลาย เพื่อที่ทั้งหลายนั้น จะไม่ทำงานร่วมกัน แต่ว่าได้หน้าคนเดียว เพื่อที่ทั้งหลายนั้นจะไม่อิจฉาซึ่งกันและกัน เพื่อที่ทั้งหลายนั้นจะยอมให้ เห็นว่าผู้อื่นดีกว่าตัว ที่จะไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ที่ข้าพหลายจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม นั่นคือ กิจการของพระเจ้า ทุ่งนาของพระองค์ก็เหลืองอลามแล้ว และข้าพหลายทุกคนเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงเรียกให้เก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ ข้าพหลายเป็นคนงานของพระองค์ ที่พระองค์วางใจ และพระองค์ให้เกียรติข้าพหลายในการรับใช้พระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ให้ข้าพหลายที่จะตระหนักถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่ เช่นนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือเสริมเรี่ยวแรง ทรงนำข้าพหลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะดีใจมากที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆท่าน ได้ยินได้ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยกันครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดง เป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป เช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์